Du kan lage.
อยากลาแล้วกินแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน มาเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมเด้อจ้ะจากย่าดาวนอร์เวย์ ย่าเห็นดวงจันทร์ จ้ะตอนนี้เวลาก็บ่าย 1ของนอร์เวย์เด้อจ้ะ เห็นดวงจันทร์นี่ตรงนู้นเห็นไหมหลังตรงนู้น เห็นดวงจันทร์ขึ้นแล้วบ่าย 1ขึ้นแล้วจ้ะ ก็เลยเอามาให้พี่น้องดูเนาะ เห็นยังชัดเลย แต่ว่าตอนนี้ก็บังต้นภูเขาตอนนี้บังแหละ ตอนนี้ย่าก็มาจากเมือง Fredrikstad ที่มุ่งหน้าไปเมือง Sarpsborg จ้ะไปซื้อผักไทยอาหารไทยเพราะว่าช่วงนี้ผักลด แต่ปีใหม่มานี่ยังไม่มาทางนี้จักทีก็เลยจิมาจ้ะ ไปซื้อข้าวสารซื้อเห็นเขาลงเขาขายผักสะเดาลักลดราคา2 กำ 50 <laughs> อยากกินผักสะเดาปกติรถไม่รถจะซื้อกินคือเก่าละวะ นี่มาหาของกินจ้ะ ซื้อไอ้นั่นเห็นไหมดวงจันทร์จ้ะเห็นไหมนั่นเห็นชัดไหม คนหลายคนอาจจะเห็นแต่หลายคนก็อาจจะไม่เห็นเนาะจ้ะเนาะเพราะมันเป็นขาวๆน่ะเห็นไหม บนตรง ป่าเขียวๆนั่นแหละต้นไม้เขียวๆเป็นป่านั่นแหละขาว แต่กล้องก็ ไม่รู้มันจะโฟกัสให้ไหมเนาะค่ะ ดวงจันทร์เวลาบ่าย 1ของนอร์เวย์ ตอนนี้นี่ vi fortsatt i Fredrikstad ยังเขตอยู่ Fredrikstad อยู่จำยังไม่ถึงไอ้ฝั่งไอ้ Sarpsborg ใกล้ถึงชายแดนแหละ บรรยากาศตอนนี้ สองข้างทางก็ เป็นป่าเป็นทุ่งนาเนาะไร่ไร่ไร่เป็นไร่เขาอะไรเขา จะให้ดูสองข้างทางเนอะ นี่จ้ะที่พวกยามาหาเก็บเห็ด ที่ว่าไอ้เห็บ ไอ้อันกัดน่ะจะเห็นที่ประมาณนี้ เห็บกัดนี่แหละ จ้ะ ย่าก็มาถ่ายไว้ให้ดูไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ รถตันเจ้าก็เห็นไหมตั้งนี้ อยู่ตั้งกรมบ้านเขานั่นจ้ะ ที่ประมาณนี้หมู่บ้านเขาก็ลอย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  ไปสวีเดนกับเซนนี่ละจ้ะมาทาง Sarpsborg เนี่ยโรงงานหลายทั้งแถว Sarpsborg เห็นไหมไฟควันพุ่งน่ะ อันนั้นคือโรงงานจ้ะ โรงงานหลายยุคควันพุ่งอยู่ กล้องวงจรปิดก็ติดทุกจุดนะจ้ะ จะอาจที่สั่นหน่อยเด้อเพราะว่านั่งบนรถเนาะ นี่จ้ะปูก็อยากกันนั่งอยู่ฝั่งนี้แหละ เอตว่าฮัลโหล <laughs> นี่จ้ะสองข้างทางก็จะลอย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 ประมาณนี้เลย บรรยากาศเนาะกันนะ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนามีแต่ฟาร์มมีแต่อะไรแต่ว่ากระแดดที่ส่งเลยเนาะ <laughs> พูดหลายๆ ที่ไล่ไล่แดดส่องกลับไปจากแสงตะวัน อยู่นี่เห็นดวงตะวันนี่เป็นงัวเห็นดอกแคด้วยค่ะ ชื่นใจเห็นไหมต้นไม้ต้นไรก็กันนั่น แต่ว่ามันก็อาจจะ นั่นหน่อยนะเพราะว่า ทางฝั่งคนปู่แดดไม่ส่องกลับกัน เป็นยาจะให้ดูไอ้ทางโรงงานเขาตรงนี้ โรงงานเขา ตรงจันเจ้า เห็นไหมคะ ประมาณนี้แหละ ฝั่งทางนี้ เป็นทุ่งเป็นฟาร์มร้อยๆ สองข้างทาง ขับเล่นๆ มากันเรื่อยๆ อยู่สองเฒ่า จะพอได้ออกกำลัง ลูกเขาอยู่บ้านเขาทำความสะอาดบ้านกัน ปู่กับย่าก็หาเรื่องออกบ้าน ปกติว่าจะมาแต่วานแหละ พอดีเขาเปิดค่ำโพด ปกติเขาจะเปิดแค่บ่าย 2 หรือบ่าย 3 ปิด 6 โมงเย็น แต่ว่านี่ไงเขามาเปิดกัน 5 โมงเย็น มันก็มืดเนาะ เพราะว่าอยู่ก็นี่มันมืดเร็ว สว่างช้า เพราะมันเป็นหน้าหนาว ต่างกับเมืองไทยเราเนาะค่ะ เมืองไทยเราก็ยังมันถึงหน้าหนาวได้ มันจะกลางคืนมากกว่ากลางวันได้ แต่มันก็ไม่เท่าต่างประเทศ นอร์เวย์นี่น้อยก็จะสว่าง แต่ว่าทุกวันนี้ก็เริ่มสว่างขึ้นไปเรื่อยๆ จ้ะ ป้ายบอกแบบที่ไปสวีเดนหรือที่ไปอะไร ไปโอสโล ป้ายก็จะบอกอย่างนี้ ป้ายก็จะบอกว่าเราจะไปทางไหนทางไหน เล่าต่อนะจ๊ะ ที่นี่ในวานนี่ก็เลยเปลี่ยนใจบอกคุณปู่ว่าไม่ต้องไปดอก มันมืด เพราะเราเฒ่าแล้วขับรถก็ไม่ค่อยเห็นหนว่ะ นี่รถก็ข้ามสะพานจ้ะ ทางรถไฟ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่จ้ะ เราก็ข้ามมา ก็เลยเปลี่ยนใจบอกว่าไม่ต้องไปดอกคุณปู่ เราไปวันหลังเอา วันพรุ่งนี้ก็มีเวลาอีก ก็อาจจะเปิดตะวันว่ะ วันนี้ก็ไม่รอดูเขาเปิดตอนไหนดอก ก็มาเลย มาเพราะว่าปกติวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์เขาก็เปิดประมาณนี้แหละ 11 โมงหรือ 10 เที่ยงหรืออะไรนี่แหละจ้ะ ก็เลยพากันมานี่ ขับรถเที่ยวมาเรื่อยๆ จ้ะ ก็เลยพากันมาวันเสาร์นี่ วันเสาร์วันที่ 11 เนาะค่ะเนาะ 11 เดือนมกราปี 68 เนี่ย จะไม่ใช่ละจ้ะ นี่ที่ประมาณนี้ เนี่ยไอ้ซับสเบิร์กอะไร
Ja,
เข้าเขตซับสเบิร์กแล้วจ้ะ ไปอีกไกลอยู่ เดี๋ยวย่าก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ประมาณนี้ ตอนนี้ย่าก็เข้ามาในเขตซับสเบิร์กแหละ พ้นเขต Fredrikstad ที่ย่าอยู่แล้วจ้ะ นี่ก็อยู่เขตนอร์เวย์ทางใต้เด้อค่ะเด้อ จ้ะ ไปชายแดนสวีเดน ไปสตอกโฮล์มก็มาเส้นนี้จ้ะ แต่ไปโอสโลก็ตามเส้นเขาบอกแหละเนาะจ้ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงซับสเบิร์กเลยจ้ะ เขตซับสเบิร์กเด้อสวัสดีจ้าย่าดาวนอร์เวย์เด้อจ้ะ เอาบรรยากาศมาอีกเมืองหนึ่งให้ดูจ้ะ อันนี้เข้ามาถึงซับสเบิร์กเขตซับสเบิร์กเลยจ้ะ เห็นวิวสวยๆบรรยากาศดีๆบ้านเมืองก็เป็นไงก็มาให้ดูกันค่ะ ฟาร์มไอ้แพะฟาร์มแกะฟาร์มอะไร <laughs> สวนสาธารณะเขาต้นไม้มีใจใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ ย่าก็เลยเอามาฝากเห็นพี่น้องหลายคนถามมาย่าก็เอามาฝากเด้อค่ะเด้อ นี่ คือบรรยากาศตอนนี้ค่ะ เอาดูป้ายดูป้ายก่อนดูป้ายก่อนนี่ป้ายครับดูไม่ทัน <laughs> นี่จ้ะ บรรยากาศตอนนี้ก็ที่สวยไปอีกแบบนึง ที่ย่าที่มุ่งนานี่ไปก็เข้ามาซับเปิดมาซื้ออาหารไทยมาพักไทยจ้ะ จ้าก็ลงไปคลิปนึงก่อนแล้วแหละดีก็นี่ก็ถ่ายคลิปสองถึงป่าไม้ต้นไม้เขาสวย มีแต่ใหญ่ๆบ้านเมืองเขาก็สวยไปอีกแบบต่างไปอีกแบบเนาะจ้ะ หลายคนก็อยากเห็นก็ถามมาอยากก็มาถ่ายทอดให้ดูถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ดูนะคะเด้อนี่มัน แดด ก็ส่อง นี่ก็บรรยากาศตอนนี้ รัฐฟัมอีกสัน บรรยากาศตอนนี้ค่ะ แดดก็ดีดี รถก็หลายวันนี้ รถหลายอยู่ พาชมบรรยากาศตามระหว่างทาง ที่ไปร้านค้าค่ะ ที่ประมาณนี้ อาจจะสะท้อนหน่อยสะเทือนหน่อยเด้อค่ะเพราะว่ารถตกหลุมอากาศดึงอะไรดึงแล้วกันเนาะ แต่มันก็สวยไปอีกแบบ ต้นไม้ก็มีแต่ใหญ่ๆ ต้นไม้เขาเป็นตาเข้าป่าหาเห็นไกลๆบ้านไม่น่ากลัวเนาะ <laughs> ต้นไม้มีแต่ใหญ่ๆ ใหญ่ไหมคะต้นไม้บ้านเขาใหญ่คักเนาะ ต้นไม้เขารณรงค์ไว้ใหญ่คักเยอะสอง ข้างทางในหมู่บ้านพร้อมเป็นเกาะในหมู่บ้าน ก็ประมาณนี้รถติดไฟแดงในต้นไม้ต้นนี้ก็อยู่กลางเกาะ เกาะวงเวียน จะสวยไปอีกแบบจ้ะ ตึกรามบ้านช่องเขา โอ้ย สั่น <laughs> วิวสวยๆ มาฝากกัน บรรยากาศสองข้างทาง ที่ไปซื้ออาหารไทยจากร้านไอ้ถิ่นฐานจ้ะ ก็จะเลยเอาวิวสวยๆ ย่าเห็นมันสวยดีก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ หลายคนถามมา โอ้ ทำไมต้นนี้สวยไหมพี่น้อง ดูสวยเนาะค่ะเนาะ ใบร่วงหมดแหละ ยืนต้นรัดนะคะ เขาไม่ได้ตายดอก เดี๋ยวถึงหน้าร้อนเขาก็ผลิใบคือเก่า สวยดีเนาะ จะประมาณนี้สวยงาม หลายคนถามมาเล่าต่อนะจ๊ะ หลายคนถามมาก็ว่า เป็นไงเด้อ บ้านเมืองเขาอยู่น่ะ ย่าก็มาถึงถามจริงๆ ก่อนเนาะ หลายคนก็หลายเล่า ย่าก็เลยก็เก็บความทรงจำให้ดีมาให้ดูกันเอาเลยจ้ะ ดูแล้วใครอยากดูก็เข้ามาดูในคลิปในวิดีโอย่าถ่ายไว้ให้ ดูเอาเนาะค่ะนะว่าบ้านเมืองก็เป็นไง ย่าก็เฒ่าไปเรื่อยก็เหนื่อยไปเรื่อย บางทีก็ไม่รู้อย่างที่พูด บางทีขนาดก็ถามอุณหภูมิเท่าไรอะไรเท่าไร บางทีย่าวันถ่ายย่าก็ไม่รู้คือเก่า ก็นี่ก็ตอบไม่ได้จ้ะ แล้วก็ยี่ไปตรงๆ นะ Tror du? อ่าฮะ Ser som ut. <laughs> เว้ย ว่าไทยดำแม่ว่า ว่าผู้หญิงไทยว่าล่ะ
Ja, ser
เออ Ser du det? Kanskje dame jeg treffer i butikken når jeg og butikk, husker du butikk for å kjøpe medisin? จ้ะ ระหว่างทางใกล้ถึงบ่อนร้านค้าแล้วจ้ะ ถ้าบางคนมาอยู่ใหม่อยู่แล้วก็ไม่รู้เนาะ แต่คนอยู่เก่าก็จะรู้ ย่าถ่ายคลิปแบบนี้ ดูทาง จากช่อง จากไอเพจย่าดาวนอร์เวย์ค่ะ ยูทูบก็ย่าดาวนอร์เวย์คือเก่าอะ <laughs> เป็นบรรยากาศทางไป ปู่กับย่าก็นั่งอยู่นี่แหละ พี่ตะปา ฮัลโหล <laughs> โชเฟอร์ โอ้ แดดส่อง เลย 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 Hva sa du?
Nei.
Rett fram.
Mer rett fram.
Ja, ขนาดนี่แหละนะ โอ้ ได้ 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 เฟ่ โอ้ ถึงแล้วจ้ะ โอ้ บอกคุณปู่ เออ นะ โอ้ จำไอ้ร้านค้าผิดจ้ะ เกือบเตลิดไปเนาะ Unnskyld unnskyld min feil นี่จ้ะ ร้านค้า Min feil min feil ถึงแล้วจ้ะ นี่ โอ้ คุณปู่ถามยังดียังมาตัดพูดคุยนานกันไป
Kommer thaidamer.
เออ นะ ไทยดำเลย มัน โอเคจ้ะ คลิปนี้จะไว้แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะ ถึงแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ